สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้นะครับเราจะไปสปป.ลาวกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดครับ จองตั๋วไว้แล้วนะครับ กรุงเทพเวียงจันทร์เอ่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับตั๋วกันก่อน รถออกตอนทุ่มหนึ่งครับ ได้ตั๋วมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมออกเดินทางแล้ว นี่นะครับรถ นครเวียงจันทร์ ใช่ครับไปไปเวียงจันทร์ แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้ยังมี
เอสามอ่ะ อ่ะวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
หกร้อยสิบห้า กิโลเมตรจากกรุงเทพ เราเดินทางถึงหนองคายในเช้าของอีกวัน รถแวะพักให้เข้าห้องน้ำก่อนถึงด่านพรมแดน และพนักงานรถแจ้งให้เตรียมหนังสือเดินทางกับเงินอีกคนละ ห้า บาท เป็นค่าล่วงเวลาทำการตรวจคนเข้าเมืองของเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย รถที่นั่งมาเป็นรถโดยสารระหว่างประเทศ วิ่งจากกรุงเทพไปสุดสายที่นครเวียงจันทร์ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้นั่งรถแบกเป้เดินทางข้ามประเทศแบบนี้ แม้ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆ แต่ก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ครับ รู้ไหมครับว่าหนองคายเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดแม่น้ำโขงมากที่สุดด้วยระยะทาง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เป็นประตูสู่นครเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสปป.ลาว โดยมีสะพานมิตรภาพไทยลาวเชื่อมระหว่างสองประเทศ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผ่านด่านจากที่ไทยมาแล้วครับสแตมป์พาสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางเข้าไปฝั่งลาวนะครับ ก็จะต้องไปสแตมป์พาสปอร์ตอีกรอบหนึ่ง
เอกสารที่ต้องกรอกเพิ่มเติมที่ตม.ลาวคือ Immigration Department กรอกแนบไปกับหนังสือเดินทาง พร้อมด้วยค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาท ยื่นให้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสาร เมื่อเรียบร้อยแล้ว ก็เดินตัวปลิวเข้าสปป.ลาวไปเลยครับ
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเปลี่ยนซิมแล้วครับ ผู้สาวคนนี้จะช่วยเราเปลี่ยน เป็นคนไทยเป็นคนลาว
คนลาวจ้ะ
คนลาวนะ
พี่เอาลง TikTok บอก
อะไรนะ
เอาลง TikTok ใช่ไหม
ลง YouTube เลย ก็เท่าไหร่นะครับ สามสิบ
สามสิบสอง
สามสิบกิกนะครับ สองร้อยบาท ใช้ได้ทั่วเมืองลาวเลยไหม
ใช้ได้ทั่วประเทศลาว
เป็นของอะไรอะครับ
เป็นของยูนิเทล
ยูนิต
ใช้ได้เลย
โอเคครับ
ความเร็ว สี่จุดห้า จี ถ้าพี่ขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรได้
อ๋อ ก็ได้หมดเลย ไลน์อะไรก็เล่นได้
ถ้าถ้าอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราจะแลกเงินลาวกันนะครับ ก็เอ่อแลกไป เจ็ดพัน บาทไทย ก็จะดูว่าเดี๋ยวจะได้เงินลาวไปเท่าไหร่
เจ็ดพันบาท
ต้อง ใช่ครับ ต้องใช้พาสปอร์ตไหม
บ่ได้ใช้
ไม่ต้อง
ได้สี่ล้านเจ็ดหมื่นสี่
สี่ล้าน
เจ็ดหมื่นสี่พัน
เจ็ดหมื่นสี่พัน หนึ่งบาทเท่ากับกี่กีบครับตอนนี้
ห้าร้อยแปดสิบสอง
ห้าร้อยแปดสิบสอง
ตัวนี้สี่ล้าน
สี่ล้านนะ
สี่สิบบาท
โอเค ขอบคุณครับ ครับ ก็เมื่อกี้แลกเงินกีบมาเรียบร้อยนะครับ ใช้เงินไทย เจ็ดพัน บาท ได้เงินกีบมาประมาณ สี่ล้านเจ็ดหมื่นกว่ากีบนะครับ ถือเงินล้านนะครับ มาลาวเราก็ต้องถือเงินล้าน โอเค เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถบัสมาแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะไปที่สถานีขนส่งสายเหนือต่อนะครับ เดินทางไป ไซสมบูรณ์กันครับ ตรงนี้คือตลาดเช้านะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่รถจะมาจอดนะครับ ก่อนที่จะไปที่สถานีขนส่งสายเหนือนะครับ ก็ตรงตลาดเช้าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนค่ารถด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วไปยังจุดต่างๆของเมืองลาวได้นะครับ จะไปไซสมบูรณ์นะครับ พอจะทราบไหมรถรถคือรถไซสมบูรณ์ไซสมบูรณ์ ไม่แน่ใจ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขนส่งสายเหนือของสปป.ลาว เราจะไปไซสมบูรณ์กัน ก็เดี๋ยวไปหารถนะครับว่า คิวรถอยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็น ที่ที่เขาขายตั๋วนะครับ ต้องหาไปไซสมบูรณ์นะครับ มันก็จะมีรอบ เจ็ดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง ซึ่งก็ไม่น่าจะทันแล้วครับ ตอนนี้ สิบโมงกว่าแล้ว แล้วก็มีรอบสุดท้ายตอน บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงตรง เราต้องรอบ่ายโมง
มีตำแตงกับตำ
อ๋อ เอา เอาตำบักหุ่ง โอเค เอาไก่ เอาข้าวเหนียวหนึ่งด้วย มาจกตำบักหุ่งลาวกันนะครับ นี่ หน้าตานะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ข้าวเหนียว กับ ไก่ย่างครับที่สั่งมา แล้วก็เขาก็ไม่ได้ให้ช้อนมานะ เออ สงสัยเขาจะให้เราแบบเหมือน จกจกกินอย่างเงี้ย อืม แล้วก็จิ้ม เอาจริงๆนะทุกคนคือสถานีขนส่งสายเหนือของ ที่ประเทศลาวเนี่ยครับมันเหมือนว่าเราจะไปได้ในทุกๆที่ของประเทศเขาเลยก็มีทั้ง รถที่ไปหลวงพระบางปากเซ จำปาสักวังเวียง แล้วก็ที่สถานีขนส่งสายเหนือเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะซื้อตั๋วกลับไทยได้เลยนะครับกลับกรุงเทพได้เลยโดยมาที่ตรงนี้นะครับห้องขายปี้เนี่ยนะครับห้องขายปีเหรอปี้ <laughs> ห้องขายปี้นะครับเราก็จะได้ตั๋วมาเนาะ เป็นตั๋วกลับกรุงเทพนะครับก็ซื้อไว้ก่อนเพราะมันเป็นหยุดยาวเนาะเราก็กลัวว่าจะเต็มเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อด้วยกลัวว่า จะไม่มีรถก็ซื้อเผื่อกันไว้ก็น่าจะเซฟดี รถตู้ที่จะไปไซสมบูรณ์นะครับเดินมาจนสุดซอยตรงนี้นะครับเราก็จะเจอรถ ขึ้นรถแล้วครับเตรียมตัวออกเดินทางไปไซสมบูรณ์กันครับแล้วดูที่นั่งคือจองได้ที่ หลังสุดเลยอย่าเรียกว่าจองเลยนะว่ามา มาก็คือเหลือที่ข้างหลังแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีการเสริมเสริมที่นั่งอย่างแน่นอน เราจะใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณ ห้าหก ชั่วโมงแล้ว ก็เตรียมตัวปวดหลังกันได้
เอาละทุกคนได้เวลาเดินทางกันอีกแล้วเรานั่งรถโดยสารจากเวียงจันทร์ไปไซสมบูรณ์ ระยะทางก็ประมาณ สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร และก็เป็นไปตามคาดรถหยุดแวะรับคนตลอดเส้นทาง ลองนับดูเล่นๆรถตู้คันนี้มีเด็กเล็กสองเด็กโตสองผู้ใหญ่อีกยี่สิบรวมๆเป็นยี่สิบสี่คนซึ่งไม่นับรวมคนขับทางบางช่วงก็ไม่ได้สะดวกสบายเป็นถนนลูกรังลงหลุมลงบ่อ สองชั่วโมงสุดท้ายก่อนถึงฝนก็เทลงมาทำให้การเดินทางยิ่งล่าช้าไปอีกแต่เราก็เตรียมใจมาเจออะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้ประมาณสี่โมงสี่สิบรถแวะให้เรากินข้าวครับแล้วก็เขาก็จะไปส่งคนที่ล่องซานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะแวะมารับ คนที่ไปไซสมบูรณ์อีกทีหนึ่งและนี่คือสภาพรถที่นั่งมา และแล้วนะครับการเดินทางอันยาวนานเราก็มาถึงโรงแรมนิวซีแลนด์ครับเดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะว่าห้องพักจะมีว่างหรือเปล่านะครับตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้วสวัสดีครับพอดีรถมันเพิ่งมาถึงเลยครับ <laughs> ผมได้รถตอนบ่ายโมงด้วยครับจริงๆได้หมดพัดลมก็ได้ครับหรือว่าแอร์ก็ได้ที่นิวซีแลนด์มันเต็มนะครับเขาก็เลยให้เรามาพักอีกที่หนึ่งซึ่งก็เป็นโรงแรมของเขาเหมือนกันนี่เลยห้องพักของเราเปิดไฟก่อนอ่าและนี่ก็คือห้องนอนสองคืนของเราที่ไซสมบูรณ์ครับได้เวลาอาบน้ำไม่ได้อาบมาสองวันแล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปที่โรงแรมคืนนี้เจอกัน อี พี หน้าครับผมจะพาไปเที่ยวไซสมบูรณ์กันนะครับเราจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ BackPackAholic แบกเป้เดินทางสวัสดีครับ